โลกของเรามีมหาสมุทรที่ยิ่งใหญ่ 5 ผืน ได้แก่แปซิฟิก อินเดียน แอตแลนติก เซาเทิร์น และอาร์กติก ในตอนของความมหัศจรรย์วันนี้เราจะดำดิ่งลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติกใหญ่เป็นอันดับ2ของโลก เชื่อกันว่ามหาสมุทรแอตแลนติกตั้งชื่อตามเทพกรีกชื่อแอตลาส เมื่อเราพูดถึงโลกทั้งใบส่วนใหญ่นั้นถูกปกคลุมด้วยน้ำ รวมถึงแม่น้ำทะเลสาบและมหาสมุทร ถ้าเรารวมเอาน้ำจากแม่น้ำทะเลสาบและทะเล basically คือน้ำทั้งหมดบนโลกเราเรียกว่ามหาสมุทรโลก คุณคงรู้อยู่แล้วว่ามนุษย์เราอาศัยอยู่เพียง1 ใน 4ของโลก แล้วที่เหลือก็เป็นเพียงน้ำที่ไม่มีที่สิ้นสุด นั่นหมายถึงมหาสมุทร โลกของเราเป็นดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะที่มีมหาสมุทรครอบคลุมประมาณ 70.8% ของพื้นผิว แต่คุณรู้หรือไม่ว่าโลกมีน้ำมากแค่ไหนจริงๆ นี่คือสถิติที่จะช่วยให้คุณจินตนาการออก พื้นที่รวมของมหาสมุทรและทะเลทั้งหมดประมาณ 361 ล้านตารางกิโลเมตร นั่นเกือบ 2 เท่าของขนาดดาวอังคารและเกือบ 9 เท่าของดวงจันทร์ของเรา อย่างที่คุณทราบโลกมีมหาสมุทรทั้งหมด 5 แห่ง และใช่มหาสมุทรแอตแลนติกเป็นอันดับ 2 และลึกที่สุดแห่งหนึ่ง มันครอบคลุมพื้นที่ 25% ของพื้นผิวโลก มหาสมุทรนี้ก่อตัวขึ้นในยุคจูราสสิกและรูปร่างของมันคล้ายกับเลข 8 มันเคยมีชื่อเสียงที่น่ากลัว ผู้คนคิดว่ามันเต็มไปด้วยอุบัติเหตุและอันตราย นั่นคือเหตุผลที่มันมักถูกเรียกว่า ทะเลแห่งความมืด และฟังดูสิ มันใหญ่กว่าครึ่งหนึ่งของขนาดมหาสมุทรแปซิฟิกเล็กน้อย มหาสมุทรแอตแลนติกขยายตัวข้าม 5 ทวีปเอเชีย ยุโรป แอฟริกา อเมริกาเหนือ และอเมริกาใต้ มันสร้างชายฝั่งสำหรับ 133 ประเทศต่างๆ ทางทิศเหนือมันเชื่อมต่อกับมหาสมุทรอาร์กติก และที่ใต้สุดมันเชื่อมกับทวีปแอนตาร์กติกา มหาสมุทรแอตแลนติกมีความยาวมหาศาล 111,866 กิโลเมตร นั่นคือ 69,510 ไมล์ พูดถึงความลึก ความลึกเฉลี่ยของมันคือ 3,646 เมตร และจุดที่ลึกที่สุด 8,376 เมตรใต้ผิวดิน มหาสมุทรนี้มีร่องน้ำใต้น้ำ 19 แห่ง ร่องน้ำที่ลึกที่สุดคือร่องน้ำเปอร์โตริโก ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของมหาสมุทรแอตแลนติก มีความลึก 920 เมตร และทอดยาว 800 กิโลเมตร ทำให้เป็นร่องลึกที่ลึกเป็นอันดับ 2 ของโลก รองจากร่องลึกมาเรียนาในมหาสมุทรแปซิฟิก มหาสมุทรแอตแลนติกเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตในทะเลมากกว่ามหาสมุทรอื่นๆบนโลก ตั้งแต่ปลาโลมาและเต่าทะเลไปจนถึงแมวน้ำวาฬหลังค่อมดาวทะเลปลาดุกเพนกวินและฉลามมากมาย ที่นี่เต็มไปด้วยชีวิต ในมหาสมุทรนี้มีเทือกเขาใต้น้ำที่รู้จักกันในชื่อสันเขากลางมหาสมุทรแอตแลนติก มันกว้างเกือบ 2 เท่าของเทือกเขาแอนดีสและทอดยาวประมาณ 1,000 ไมล์ทางใต้จากไอร์แลนด์ มหาสมุทรแอตแลนติกก็มีเกาะมากมาย บางเกาะค่อนข้างมีชื่อเสียง คุณต้องเคยได้ยินชื่อบาฮามาสหมู่เกาะคานารีอาซอเรสและกรีนแลนด์ กรีนแลนด์ไม่ใช่แค่เกาะที่ใหญ่ที่สุดในมหาสมุทรแอตแลนติก แต่มันเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก เกาะที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกคือเกาะนิวกินี ซึ่งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก ในมหาสมุทรแอตแลนติกมีช่องแคบสำคัญ2แห่ง หนึ่งคือช่องแคบยิบรอลตาร์ระหว่างโมร็อกโกกับสเปน และอีกแห่งคือช่องแคบบอสฟอรัสในประเทศตุรกี ที่นี่มีท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกบางแห่งเช่นรอตเตอร์ดัมในเนเธอร์แลนด์ฮัมบูร์กในเยอรมนีนิวยอร์กในสหรัฐอเมริกาบัวโนสไอเรสในอาร์เจนตินาและโคลอนในปานามาตามชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกคุณจะพบเมืองสำคัญเช่นไมอามี่ในสหรัฐเซาเปาโลในบราซิลเคปทาวน์ในแอฟริกาใต้ลอนดอนในสหราชอาณาจักรและเรกยาวิกในไอร์แลนด์และแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกบางสายเช่นอเมซอนมิสซอปิปีคองโกและไนเจอร์ไหลลงสู่แอตแลนติกไม่มีมหาสมุทรใดมีคลื่นแรงกว่าแอตแลนติกซึ่งขึ้นชื่อว่ามีคลื่นที่ทรงพลังที่สุดบางคลื่นสูงกว่า50ฟุตบ้าบิ่นเลยใช่ไหมในมหาสมุทรนี้ยังมีบางจุดที่พบภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่เมื่อวันที่ 15 เมษายน ค.ศ. 1912 เรือไททานิกซึ่งเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดในเวลานั้นชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็งและจมลงภายในเพียง2 ชั่วโมงครึ่งพื้นที่แปลกประหลาดแห่งหนึ่งในมหาสมุทรแอตแลนติกคือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดามันเป็นพื้นที่ทะเลขนาดใหญ่ตั้งอยู่ใจกลางมหาสมุทรแอตแลนติกสามเหลี่ยมนี้เชื่อมต่อฟลอริดาเบอร์มิวดาและเปอร์โตริโกก่อนที่จะวนกลับไปยังฟลอริดามันครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 800,000 ตารางกิโลเมตรบางคนเรียกมันว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาคนอื่นๆกลัวเรียกมันว่าสามเหลี่ยมปีศาจทำไมเพราะมันเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกจากเหตุการณ์ลึกลับของมันเรือและเครื่องบินได้เข้าไปในเขตนี้แล้วสูญเสียการติดต่อและหายไปโดยไม่มีร่องรอยเรือใหญ่และเครื่องบินจำนวนมากได้หายไปที่นี่ตลอดหลายปีที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้เศษซากเหล่านั้นเพียงไม่กี่ชิ้นถูกพบลึกใต้มหาสมุทรคุณมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับวิดีโอของเราเกี่ยวกับมหาสมุทรแอตแลนติกฝากความคิดเห็นของคุณไว้ในคอมเมนต์เราอยากฟังความคิดเห็นจากคุณและอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับเนื้อหาที่น่าทึ่งเพิ่มเติมแบบนี้ขอบคุณที่รับชม